มาตรการเพิ่มความเข้มงวดการกวดขันและลาดตระเวนริมฝั่งแม่น้ำโขงขึ้นทะเบียนเรือและจุดจอดเรือทุกด่านเฝ้าระวังตรวจสอบผู้เดินทางพนักงานขับรถบรรทุกเข้าออกประเทศรวมทั้งสถานีขนส่งที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงเป็นมาตรการป้องกันควบคุมโรคตามแนวชายแดนจังหวัดมุกดาหารเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าประเทศโดยเฉพาะพื้นที่สามอำเภอที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงคืออำเภอว่านใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอดอนตาลโดยได้บูรณาการตรวจกันทุกวันค่ะหลังจากที่จับแรงงานต่างชาติลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย แปด คนเมื่อสัปดาห์ก่อนจากการคัดกรองโควิด สิบเก้า เบื้องต้นไม่พบและก็ได้ผลักดันกลับประเทศแล้ว เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดจะประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางมาตรการในการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดเลยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพื้นที่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็พบการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายข้ามมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าปัจจุบันนะคะจะยังไม่มีรายงานการลักลอบเข้าประเทศก็ตามค่ะ